ครับเอ้ย
แฟนคลับเอ้ยเอาเอิ้นหาแฟนคลับละบันสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะพบพ้อกันกับแม่หมูกับ
สวัสดีครับ เห็นหน้าผมสิบ่นายพ่อตายบ่
บ่ลาขึ้นฮอดคือเก่าล่ะ พุ่นน่ะแฮงใส่แว่นตาแฮงรอ
แต่ อ้างแต่ว่าคำบ่ซื้อน้ำก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
เดี๋ยวใส่แม่ถือกทางบ่นี่
ใส่ถือกันนะ
โอ้สีขาวทั้งนอกเนาะมันจังบ่เปื้อน
โอ้ยช่วง เด็กกบเด็กป่ามันบืนอยู่ไหนเฮียเจ้า
ใส่กบอยู่ไส
โอ้ยมีแต่ผีเดี๋ยวมือหนีมาให้เราเดี๋ยวมาแกนไปให้
กบอีหยังคือสิเอาแขนไว้
โอ้คันอยากกินกบคือเพิ่นว่าอยากกินปลาคอเพิ่นไปหาแต่ปลาคอได้
เอา
เป็นคนหากินมาก
บอกอยากกินปลาคอก็ไปหาแต่ปลาคอกันได้กบเอาบ่บัด
มือขึ้นเลยปลาคอเด้ แล้วบ่เอา
โอ้
มือขึ้นขี่กายไปแล้วเหลือตัวมันเลยมาจับเอาสองตัวมันตัวนี้
โอ้เฮาบ่ได้ไปหาปลาคอเนาะเฮาไปหากบเนาะ
คันเพิ่นว่าอยากกินปลาลูกผมก็ไปหาปลาลูกดิผมคนหากินมาเนี่ย
โอ้คันได้ ปลาอื่นก็บ่เอาแต่ปลาดุก
บ่ขายแต่ว่าแจก
โอ้
การผู้ใดได้คือบอกไปเอามาให้เลย
เอามาให้เลยโอ้ใจดีรูปหล่อใจดี
ครับคันอยากได้เป็นมก อยากได้เป็นตัวก็สิบอก บ่เคยขายเทียพอแนวสิ
เอาเดี๋ยวมาแก้อีหยังนี่มาแก้หยังนี่
บ่แม่นแก่สิบอก
บอกว่าจั่งใด
คันผู้ เห็นหน้าผมก็ที่นายเนาะโอ้ยงวด
คิดฮอดคือเก่าล่ะ
นี่ก็ดีว่าโอ้ย บ่ซื้อน้ำดอกก็ดีว่าเนาะครับ
ซื้อคือเก่าหั่นล่ะ งวดนี้บ่ออกงวดหน้าก็ออก
538
538
578เลข3ตัว
578
เลขล่าง65กับ58กับ07แต่ว่า เลขล่างนี่65กับ58นี่คันเลข ผมจะบอกเลขล่างมีหา จับได้เอาคันมักตัวเดใส่คือถือเลยครับ ประกันหาเลย เลขล่างนี่ คันมักตัวเดหาใส่
ประกัน รูดหางสิบ่
บ่แล้วเจ้าสิมักตัวใดแต่ว่า เลขล่างมีหา เพราะว่า มันรับประกันเลย งวดนี้ชั่ว เอาตัวเดียวตัวเลขล่างมีหา บ่ให้พลาดความ
เด็กดัง บ่ให้พลาดเลย
เลขตัวเดียวนี่5ล่าง
ฟันธง
ฟันธงแล้วก็บ่พลาดความ
บ่พลาดอีกแล้ว
บ่คันแม่นนั่นมันเข้าที่เขาพรรษาแล้ว
สิเข้าพรรษาแล้ว
คันเลขเดียวตัวเดียวนี่ เดียวตัวเดียวหาล่าง แล้วก็พลาดยาก
หาล่าง
แมนครับ
เดี๋ยวเฮาจับคู่ให้คุณผู้ชมตัวใดบัดเอา
ผมมักได้เลข3ตัวบน538 578
538 578 ตัดสองตัวให้เพิ่นแหน่
แมน แล้ว 38
38
บนแต่ว่า78ก็ซื้อให้มันนะเดี๋ยว พอได้ฟังคือ
บ่38 78คือจังเลขบักม่วงสาวร้านกาแฟแท้เนาะบัด
อ้าวแต่ว่า เอาตรงๆเลขบนมี8ตัวเดียว
บน8ตัวเดียวล่าง5
แม่ ล่างหา
อันบนยืน8ล่างยืน 5หาตัวใส่เอาจังซี่บ่
แมน แมนหาล่างนี่หาท้ายพร้อม
หาล่างนี่หลักหน่วย ถ้าไทยคือหลักหน่วย
บนนี่มี8บน หลักสิบ
8บนหลัก10
กล้าประกันพร้อม กัน8บนแต่ว่าผมมัก38 83 78เพราะว่า
อ๋อ
ขันมักแข้งสุดคือ83 538เห็นปะ
อันนี้มักแห้งบ่นี่
จะฝันว่าได้จับเตา กับเป็ดเป็ดนี่น้ำเจ็ดผมกันผมฝันได้เจ็ดเป็ดนี่เป็นเจ็ด
โอ้
ห้าหากับมือ
หากะมือ
ผมกำเตากับกำเป็ด
เฮาก็เป็นน้ำหา
แมนผม แต่ว่า บัก65กับ58ล่างนี่ เน้นเล่น
มักแห้ง
ก็สองตัวล่างนี่5กับ65 07ก็จะถิ่มมันเด้อเพราะว่าผมศูนย์แห้ง
เอาไปยังคือศูนย์
ยกขึ้นยกลงยกรถบักทะเบียนบัก507ผมแหม
อ๋อติ
ยกอยู่มัดมือจนเป็นไข่
อ๋อ
ทั้งศูนย์ให้เมียเลยยกเล่น
เลี้ยงศูนย์ให้เมียเป็นเรื่องปกติอย่าเว้าออกซื่อ
โอ้ยศูนย์อยู่เลย จ้า นี่ละสามตัวขั้วนี่ขั้วกันนี่ถือเล่นนี่
กับหน้ากับหลังนี่บ่สิถึกดีบ่ดีถึกทั้งบนล่างเนาะเพราะว่ามันติดหาเด้
แม่น
เขาจะมักหาบ่แม่นบ่
ทั้งล่างหาบนแปด
ล่างหาบน8
คันเรียกจะเจ็ด คันเรียกเลขเจ็ดตัวนี้คันว่าเจ็ดกับมาสามคันเจ็ดตัวก็คือ78เท่านั้น นั่นละถ้าให้เน้น538 83 87นี่ตัว
โอ้คนละวินงับขึ้นงับลงอยู่ เอาสิเขียนให้แล้วซะก่อนจังโซ่ก็บ่สิโซ่ซะก่อนจังเขียนก็บ่
จะ เห็นปั๊บปั๊บอยู่นี่
อย่าถิ่มอย่าปา
อ๋อเคลียร์มันไว้ว่าจะ คือถิ่มไว้เนี้ยครับ
โอ้ซื้อถิ่มไว้แน่ซื้อถิ่มซื้อทุ่มไว้แน่
บัก 07นี่เพราะว่าผมศูนย์แห้งซะเหลือเกิน
บ่พอได้ห้อง เดี๋ยว บน3ตัว578แล้วก็ 538
5 3 8
เซียนเหน่งบอกว่างวดนี้บน8มาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะพี่น้อง
มีแปดครับ
8ล้านเปอร์เซ็นต์
เลขล่างมีห้า
5ล้าน5ล่างล้านเปอร์เซ็นต์
บ่พลาดผมพร้อม
เอา บ่พลาด
บ่หนีพร้อมเลขบนมีแปด
บ่หนี้ อ๋อ
กล้าบ่คักปานนั้นละ
แสดงว่าคืนวันพระใหญ่นี่ฝันดี คืนวันพระใหญ่ฝันดีเศร้า
ฝัน ได้กำข้อ ได้กำข้อต่อกับข้อเปียด
กำข้อเต่ากับข้อเป็ดเต่าเจ้าเต่าจะตีเป็นหยังก็เป็นเจ็ด
เต่านี่เขาน้ำแปดผมเป็ดเย็ดเป็ดนี่ เป็ดผมเอาฝันว่า
โอ้เต่าแปดเต่าแปดเป็ดเจ็ด
เพราะว่าเป็ดนี่ผม
เอาเป็ดคือว่าเป็นแปดลูกพี่
บ่
เป็ดลัทธิใดคือเป็นเจ็ด
ผมฝันเอาบ่รู้กันนะผมฝันว่าเป็ดติดเป็ด สองตัวผมซื้อเจ็ดเจ็ดพวกแกคือว่าแปดแปด เพราะว่ามันเป็น
บ่
นี่แม้แต่ก่อนผมฝันเห็นเป็ดย่างนั้นเจ็ดเจ็ดย่างนั้นเลขยี่เจ็ดแม่
บ่ อ๋อเฮาก็เลย
แต่ว่าบัดนี้เป็ดนี่ตายเต่าบ่ตายเนาะถือว่าให้เขาลุงเลี้ยงเต่านี่ผมไปตีลางคนกับน้ำสี่เต่าแต่ว่าผมน้ำแปดที่เต่า
อ๋ออ๋อ
มันเรียกตลาดที่คนเนาะ
แล้วแต่ละที่ไผมัน
ถ้าสร้างก็น้ำหนึ่งน้ำเจ็ดเนาะมันน้ำเก่าเด้
บ่
แมน
อันแล้วแต่เฮาสิตีไปละ
แมน
เฮาเคยตีถูกตัวใดมันเข้าเฮาก็ตีเป็น
ว่าออก5005กับบอกที่ผมยกรถคันนี้ละ
บ่
รถคันนี้แห้งขนาดที่บอก507 ที่คัน
เออ เอาเลขล่างจับคู่ให้คุณผู้ชมเป็นตัวใดแน่ก็65 65 มักแห้ง
65 กับ 58
65กับ58กับ07 07นี่ล่างบ่ลูกพี่
07ล่าง
ซื้อถิ่มซื้อ
เย็ดถิ่มมันแล้วตัวนี้
เอออย่าถิ่มอย่าปา
เพราะว่าผมศูนย์ให้มันแห้งเขามันเตะผม
อ๋อบ่
ทะเบียนรถผม507อันที่ผมไปบอกเขาเจ้าบอกว่า270นั่นแหม่
อ๋อแฟนคลับว่าอันเซียนเหน่งตะพัดได้รถมอเตอร์ไซค์ใหม่เลขคือบ่ค่อยเข้าว่าซั่น
โอ้ยผมมีรถขี่ครับ
เอาไปใส่รถมอเตอร์ไซค์เจ้า
ลูกชายขี่ไปเที่ยวเฮ็ดงานอุดร
เอาลูกชายมาขอไปซ้ำ
มันไปเฮ็ดงานอุดรมันเหลือตัวมันเที่ยวเสาแรงแหม่
โอ้ก็เลยเสียสละให้ลูกโอ้เฮาเป็นพ่อที่ดีเนาะโอ้พี่เหน่งข้อยนับถือ
มันนั่นไปเฮ็ด มันนั่นบ่แม่นมันเอาใจเอาแหม่
บ่
มันไปเฮ็ดงานอยู่บริษัทมิซูมันไปฝึกงาน2 ปีบ่เคยขายงานจักเที่ยมีคนโทรนำออกเฮ็ดงานบัดนี้ค่าแรงแค่250มันเติมมันเอง มันไปเฮ็ดงาน6 โมงเช้าไปบ่
อืม
2 ทุ่มมาฮอดเนี่ยมันเที่ยวอุดร 60 70 โล
โอ้ติ ป้าคือแต่อีตนน่ะ
มันเที่ยวผู้เดียว
สรุปเดี๋ยวสิสรุปเลขเซียนเหน่งให้เด้อค่ะเด้อ สรุป3ตัวบนเลขเซียนเหน่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็สิเป็น5 7 8ถือดีๆนะโอ้ย5 7 8แล้วก็5 3 8เด้อค่ะพี่น้องเด้อตัดเล่น2ตัวก็จะเป็น8 7 8 3เด้อค่ะพี่น้องเด้อเซียนเหน่งบอกว่า8บนมาแน่นอนเนาะค่ะเนาะ8หลัก10บนเด้อค่ะพี่น้องเซียนเหน่งว่า8หลัก10บนเด้อเพิ่นจับคู่ให้เฮา8 7 แล้วก็ 8 3
เลขล่างดีบ่ดีถือฮอดบน ผมว่าดีบ่ดีถือฮอดบนล่างไป เลขล่างมีห้า
เลขล่างมีห้า
65กับ58นี่
ดีบ่ดีถึงฮอดบนล่าง
แมน
จัดไป
คันบ่มี 5กับ8บน ผม ยอมสละชีพเลย
บ่ล่ะคันบ่มีก็คือบ่มีหั่นล่ะมันบ่มี
เพราะว่า ช่วงนี้สิ คันเดียวตัวเดียวสิแม่น ไก่คันมันเพ่นมันผ่านมาแล้วมามันสิเข้าพรรษา คันตัวเดียวสิแม่นแม่นขนาดเลยบ่แม่นแม่นเวอร์แม่นเป๊ะเลยล่ะ
แม่นเป๊ะเลย
บนคือบนล่างคือล่าง
ล่างคือล่างบนคือบนถูกแน่นอน100%ฟันธง
เลข65นี่ น่าถือ เอาอีหลีเด้
65เดี๋ยวข้อยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ตามบ่ทันได้ใกล้สิเบิด
เลขตัวนี้ ให้ตัวนี้ละตัวเป็นตะเลียนครับ58ก็อย่าทิ่มเรียนพ่อมันกันแล้วจะ538นี่จะทั่วกันคือถือว่า
กับหน้ากับหลังมันก็สิเป็นเทิงบนเทิงล่างเด้
อย่าลืมเถอะบัก787มันเตะด่างเนี่ย ก็บักเฮ็ดนี่ตัวนี้ด้วยครับนี่บักเฮ็ดให้ผมศูนย์นี่บัก07นี่
87 07
รถทะเบียนรถนั่นหลานสาว เมีย ผมปาเมียกันย้อนบัก07นี่ล่ะบัก507เลย งวดนั้นผมว่ารถอยู่เฮียมันทะเบียน507ยายนั่นว่าผมบอก270เนาะ เลขล่างผมก็เลยไปห่วงใส่ ตัวเราซื้อ0หาเราซื้อ <laughs> ทั้งบนทั้งล่าง คนซื้อผมบ่เคยซื้อเลขบอก507เลขทะเบียนรถมาบอกกันเรื่องทะเบียนรถแล้วว่าผมบอกเลขมาแล้วเราไปซื้อ270ถือ20,000มาป้า คนบ่เคยซื้อเลขเนาะ
อยู่ดีๆก็ถูก
พี่บ้าเนาะ